สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า วันนี้วันแรก มาเริ่มทำงานจ้า เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปดูสวนทุเรียนสักหน่อย เดินชมธรรมชาติตอนเช้าก่อนเนาะ ไป พุ้นพ่อสุกอยู่ทางหลังเราพุ้นแหละ <laughs> แม่ตูนถ่ายกล้องหน้า กล้องหลังแม่ตูนถ่ายบ่ได้ ถ้ามันสั่น ถ้ามันมัว มันมืดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ไปเดินชมสวนทุเรียนเฮาตามเคยวันนี้จ้าพี่น้อง ไปเบิ่งกัน โอ้ย ตอนนี้สบายเลยพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้มันกำลัง ลูกทุเรียนมัน ขอโทษ ดอกทุเรียนมันกำลังออกจ้ะพี่น้องจ๋า ดอกทุเรียนมันกำลังจะออกแล้วกัน <coughs> เขากำลังมีดอกใหญ่ดอกน้อย แล้วเขาก็จะมานั่น นี่จะให้พี่น้องดู นี่แหละ ดอกทุเรียนจ้ะพี่น้อง พี่น้องเคยเห็นไหม มันกำลังเป็นใหม่ๆ จ้ะ เดี๋ยวจะพาพี่น้องเดินชมไปเรื่อยๆ ทางหน้าเฮาพี้แหละ มันสั่น มันลาย มันมืดก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าพี่น้องจ๋า พ่อสุกก็ตัดทางหน้าแม่ตูนพุ้นแหละ แม่ตูนจะพาพี่น้องเดินไปสักหน่อย เดินแฮงก็บ่ได้พี่น้อง เดี๋ยวกับพี่น้องว่า โอ๊ย ทำไมตาลาย ขอโทษขออภัยเด้อ ย้อนสอนก็ดี คนแรกลงมาทำงานแล้ววันนี้ นี่ทุเรียนต้นไหนก็เต็มดกทุกต้นเด้อพี่น้องเด้อ กำลังเป็นดอกเลยมารอบนี้นะ <coughs> เป็นดอกก็มี เป็นลูกก็มี เต็มทุกสวน ปีนี้มันหนาวจ้ะพี่น้อง มันก็เลยว่ามีดอกเต็มสวนนี่ เห็นไหม ตอนนี้มันเพิ่งจะเป็นดอกแบบนี้แหละ ปีก่อนมันจะเป็นลูกใหญ่ๆ จ้ะพี่น้อง ฝากถึงอยู่ใกล้อยู่ไกลพี่น้องในประเทศนอกประเทศ พาพี่น้องมาชม ก่อนจะเป็นลูกใหญ่มันก็จะเป็นดอกเล็กๆ ออกมาอย่างนี้จ้ะพี่น้องจ๋า เต็มต้นเลย เจ้าของเขาก็เพิ่นก็มาอันนั้นติดออก ถ้าตัวใดอยู่นำกิ่งใหญ่แบบซี้จ้ะพี่น้อง เพิ่นก็เลยปล่อยไว้ให้หลายๆ ถ้าอยู่กิ่งน้อยๆ แบบนี้นะ เพิ่นก็จะได้ปล่อยถิ่ม โละถิ่มจ้า ถ้าอย่างนั้นลูกมันใหญ่มา บางลูกมันก็ 4-5 โลแบบซี้ มันก็จะหักลงจ้ะ เดี๋ยวจะพาพี่น้องเดินชมก่อน มื้อนี้แม่ตูนมาเหมาตรงที่เจ้าของเดิมเขาโทรหาสองมื้อแล้ว ก็เลยว่านัดว่ามื้อนี้มาพักผ่อน มื้อวานนี่บ่ได้มา ว่าสิมาวานนี่ก็เลยว่าเหนื่อยหลายก็เลยนอนพักก่อน เลยละมื้อนี้จั่งได้มาพี่น้องจ๋า แม่พ่อสุกก็อยู่ทางหน้าตัดอันนั้นอยู่ <laughs> เป็นแม่ตุ่น ขอเวลานอกจักหน่อย เดี๋ยวพาพี่น้องมาเดินชมเนาะพี่น้องเนาะ ขอฝากถึงพี่น้องอยู่ใกล้อยู่ไกลเด้อ ลูกหลาน ที่เคารพและนับถือเป็นอย่างสูงนะคะ สิเปลี่ยนมือนี่เด้ พ่อสุกเพิ่นก็งอกงอกอยู่ทางข้างนี่แหละ ขอโทษขออภัย ถ้ารบกวนหูจักหน่อย เพราะว่าเสียงเครื่องตัดหญ้าจ้า คู่อาชีพเพิ่นก็มาแล้ว เพิ่นก็ปลูกตะไคร้พร้อมเด้อพี่น้องจ๋า ปลูกตะไคร้ไว้นำในสวนเพิ่นทุกอย่าง ขอโทษหลายๆ ย้อนแสงจักหน่อยกะ อยากให้พี่น้องหมุนมาทางนี้กะ อันนั้นต้นมังคุดเพิ่น แล้วก็หมุนไปหมุนมาอย่างซี่ละ พาพี่น้องเดินชมธรรมชาติ ตามสวนทุเรียนเย็นๆ จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ พ่อสุก เห็นบ่พี่น้องมาเบิ่งนี่ เจ้าเฮ็ดหยัง สวัสดีเพิ่นแน่
สวัสดีครับพี่น้อง
ออกงานอีกแล้วบ่
เออ มื้อนี้มาทำงานแล้วเนี่ยครับ
มื้อแรก
ตัดหญ้า ฮอดระยองแล้วครับ เริ่มวันงานวันแรก
คู่อาชีพคู่ใจจะบ่อนค่ะ ฮักหลายพี่น้อง มาฮอดแล้วก็โอ้ย ลูบลุยๆ ใส่เลย เครื่องเพิ่น เครื่องตัดหญ้าเพิ่นจ้า ดีใจคัก น้องสาวกับน้องชายเพิ่น สาวลาวบ่าวอีสานเพิ่นสนับสนุน เพิ่นก็เลยดีใจมาก คู่อาชีพทำมาหากินเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าไผแหละ ได้ก็ดีใจ เพราะว่ามันสบาย เวลาเฮาทำงานก็มันบ่ข้องบ่คา แต่เครื่องเก่ามันก็หักเพอยู่ตลอด เออ ได้ตัวใหม่มาเฮาก็ดีใจแล้ว สบาย บ่ได้ซ่อมมันจ้า พาพี่น้องเดินชมธรรมชาติจักหน่อย ยามหนาวฮ้อนๆ อุ่นๆ มาใส่ก็มีแฮงเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้อยากให้พี่น้องดูนำกัน มีกล้วยพร้อมเด้อพี่น้องนะ กล้วยหวีเนี่ยก็ เครือนั่นก็งามงาม กล้วยหอมเด้อพี่น้อง กล้วยหอมดีว่าซั่น ตรงนี้กำลังเป็นดอกจ้ะพี่น้องจ๋า ดอกใหญ่แล้วตัวนี้นะ มันละยากบ่ค่อยเห็น เพราะว่าเราอยู่ทางหน้าเนาะพี่น้องเนาะ มองบ่ค่อยเห็นชัด ขอโทษหลายๆ นี่ดอกนี่กำลังเป็นดอกใหญ่ ตัวนี้บานแล้ว บานแล้วตัวนี้นะ บานแล้ว เพราะว่านี่เขาก็จะได้ตีดอกผสมพันธุ์ ให้มันอันนั้น ได้ลูกได้หมากได้ผล พาเดินชมไปอีกสักหน่อยเนาะ สุดยาวเหยียดเลยสวนเพิ่นพี่น้อง และสุด อันที่มองเห็นกับเจ้าของสวนเพิ่นจ้ะ เพิ่นไปใส่อันนั้น ฝุ่นทุเรียนน้อย แล้วก็เพิ่นไปใส่ยาทุเรียนน้อย ฉีดยาฆ่าหญ้า ฉีดยาฆ่าแมลงจ้ะพี่น้องจ๋า ต้นใดก็ดกดกพี่น้องเอ้ย ทุเรียนนั่นดอก ดอก ดอก ดกแท้ๆ น่ะ สวยอร่ามเลยค่ะ สวยงามเลยจ้า น่ะ สวยๆ เลย เต็มทุกต้นจ้ะพี่น้อง ปีนี้สงสัยทุเรียนนี่ เต็มทุกต้น แต่ปัญหาจะว่าโควิดเข้ามาแหละพี่น้องเอ๋ย มันจะยากตรงนี้แหละ ตรงโควิดนี่แหละ ยากตรงโควิดที่ว่าบ่อนใดมันจะขายดีบ่ปีนี้เท่านั้นละ แต่ถึงเวลามันสุกเดี๋ยวจะพาพี่น้องมาแบ่งซื้อนำเพิ่นไปกิน เพิ่นก็บอกว่า โอ้ย มาเอาไปได้เลย เพิ่นว่าจังซี่พี่น้องเอ้ย ใจดีแท้เด้อเจ้าสวนนี่นะ มีแต่ลูกทุเรียนเต็มกิ่งเต็มง่า พาพี่น้องมาเดินชมจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ย้อนสอนก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า อันข้างๆ กันนะก็แม่นได้อพี่น้อง อันนั้นก็ของอันนั้นเพื่ออันนั้นพี่ชายเพิ่นอันนะ ของพี่ชายเพิ่นน่ะกำลังปลูกกันนะ ต้นหมากขนุนกับต้นทุเรียนกำลังปลูกของเพิ่นก็ ของพี่ชายเพิ่นกำลังเริ่ม แต่ของเพิ่นน่ะได้หลายปีแล้วต้นใหญ่ ก็มีต้นน้อยยำอยู่ แต่ต้นใหญ่นี่ก็ 6 ปีแล้วของเพิ่นนี่ เพิ่นเอาไว้ต้นหนึ่งนั่น 40 กว่าลูกผู้ใดพี่น้องเอ้ย เพิ่นเว้านะ เออ พาพี่น้องออกพิงแดดจักหน่อยมันอุ่นเนาะพี่น้องจ๋า แม่ต้นนี่กับพุ่นนะ งาม ดกทุกต้นเลยทุเรียนเพิ่น เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปต่อคลิปหน้า ไปเบิ่งคลิปหน้านำแม่ตูนเด้อ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้แม่ตูนแน่ ครอบครัวสุขสันต์จ้า สวัสดีจ้า ลาก่อนเด้อค่ะ